สามวิธีคิดสู่ความร่ำรวยจากคุณบิล เกตส์ ผู้ก่อตั้ง Microsoft มหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกครับ เนื้อหานี้ครับเป็นหนึ่งในข้อมูลจากหนังสือขโมยความคิดของคนเก่งที่สุดในโลกนะครับ ที่วันนี้ Invest Tomorrow ครับ อยากจะนำความคิดของคุณบิล เกตส์เนี่ยซึ่งมีอยู่ สาม ความคิดหลักๆที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว ที่ในหนังหนังสือเล่มนี้กล่าวไว้นะครับ มาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ และถ้าท่านสนใจนะในการที่จะไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับสำหรับความคิดของคนที่รวยที่สุดในโลก คนที่เก่งที่สุดในโลกหลายๆท่านนะครับ ก็ลองไปหาซื้อหนังสือเล่มนี้เพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวทางแอดมินทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับท่านที่ อยากจะยกมาเพื่อบอกเล่าให้พวกเราฟังก็คือคุณบิล เกตส์นะครับ คุณบิล เกตส์เองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเขาคือนักธุรกิจนักลงทุนและนักออกแบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ชาวอเมริกันนะครับ เขาคือผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft นะที่เราใช้กันอยู่นี่แหละนะครับ ซึ่งบริษัท Microsoft เนี่ยก็เป็นบริษัทซอฟต์แวร์ทางด้านคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ร่วมกับคุณพอล ฮอลเลนนะครับ แล้วก็เพื่อนของเขานะครับ เขาเคยได้รับการจัดอันดับว่าเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในโลกหลายครั้งเลยทีเดียวนะครับ และต่อไปนี้คือ สาม ความคิดนะที่ในหนังสือเล่มนี้ได้ดึงมาเพื่อจะนำเสนอให้กับพวกเรานะครับ และต้องบอกว่าเป็นความคิดที่เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เรามีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ เอาเป็นอย่างแรกเลยนะครับ ความคิดอย่างแรกนะที่เราต้องมีนะครับ นั่นก็คือชีวิตของเราครับเกิดมาเพื่อรวยนะครับ ถามว่าเป็นเป็นยังไงทำไมต้องคิดแบบนี้นะครับ เหตุผลที่สำคัญนะที่ทำให้เราจนหรือรวยเนี่ยก็คือความเชื่อนะครับ คนที่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยเกิดมาเพื่อจน ก็จะจนไปจนวันตายมันก็ไม่มีวันรวยนะครับ เพราะเขาจะเริ่ม ยอมรับโชคชะตาของตัวเขาเองครับ ยอมจำนนกับสถานภาพที่ชีวิตหยิบยื่นมาให้นะครับ และไม่คิดจะต่อสู้และพยายามนะครับ ส่วนคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเกิดมาเพื่อรวยนะฮะ คนคนนั้นครับจะไม่มีวันจนครับ แม้ว่าเขาจะเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน มีชีวิตในวัยเด็กที่ยากจนนะ หรือต้องอดทนกับความยากลำบากในช่วงชีวิตใดชีวิตหนึ่งของเขานะครับ แต่เขาจะพยายามดิ้นรนครับต่อสู้จนรวยขึ้นมาในที่สุดครับ เพราะเขาเชื่อว่าครับความรวยคือสิ่งที่ถูกกำหนดด้วยชะตาชีวิตของเขาเองครับ และเขาเพียงเท่านั้นครับที่จะต่อสู้เพื่อได้มาซึ่งความร่ำรวยครับ มีคนมากมายครับที่เกิดมาจนแล้วจนไปตลอดชีวิตนะครับ เพราะเขาเองขาดความมุ่งมั่น ขาดความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงนะหรือยกระดับชีวิตของตัวเองให้สูงขึ้น ในขณะเดียวกันครับก็มีหลายคนครับที่เกิดมาจนแล้วกลับกลายเป็นคนรวยเป็นมหาเศรษฐีครับ เป็นเงินร้อยล้านพันล้านครับ เพราะพวกเขามีความเชื่อและศรัทธาอันแรงกล้า ในตัวเองนะครับว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ เพราะฉะนั้นครับอย่างแรกนะ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จอยากร่ำรวยอยากมีเงินทองมากมาย คุณก็ต้องคิดตามที่ทาง คุณบิลเกตแนะนำครับ ชีวิตเราครับไม่ได้เกิดมาเพื่อย่ำแย่ ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคนจนครับ เราเกิดมาเพื่อเป็นคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ความคิดที่สองครับที่ทางคุณบิลเกตให้ไว้นะครับ นั่นก็คือคำว่าเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองนะครับ เอ่อเราทุกคนครับล้วนเกิดมาพร้อมกับคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ในตัวเองนะครับ เรามีบางสิ่งที่พิเศษกว่าคนอื่น เรามีความสามารถ เรามีพรสวรรค์ และมีข้อดีในแบบที่เป็นของเรา เราทุกคนมีคุณค่าในแบบที่แตกต่างกัน ไม่มีใครเหมือนใครครับ คนที่รูปร่างหน้าตาดีกว่าคนอื่นก็อาจจะเหนือกว่าคนอื่นนะครับ ทำในบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะดีกว่าคนอื่นนะครับ ก็อาจจะได้ไม่ได้เหมือนเรานะครับ คนที่มีโอกาสมากกว่าเราก็ไม่ได้เหนือกว่าเราด้วยเช่นกันนะครับ และคนที่ประสบความสำเร็จร่ำรวย กว่าเราก็ไม่ได้เหนือกว่าเรานะครับ ทุกคนสามารถทำ เป็นและมีในสิ่งที่ฝันได้ครับ นั่นคือสิทธิ์และโอกาสในชีวิตที่เราทุกคนเนี่ยมีอยู่เท่าเทียมกันครับ แต่เหตุผลที่ทำให้บางคนด้อยกว่าคนอื่นนั้นครับ เป็นเพียงเพราะว่าความเชื่อและความศรัทธาในตัวเองเป็นการด้อยค่าตัวเองนะครับ บอกว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่น จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ เพราะเราคิดว่าเราไม่ดีพอ ไม่มีค่ามากพอ ไม่คู่ควร และไม่สามารถได้รับในสิ่งที่คนอื่นได้รับครับ เราจึงไม่เคยได้รับมันนะครับ แต่ถ้าเราครับตระหนักว่าเราเองก็เป็นคนหนึ่งนะฮะที่สามารถที่จะได้รับสิ่งที่ดีนะครับในชีวิตได้นะครับ เช่นเดียวกับคนอื่นๆครับ เมื่อนั้นครับโอกาสก็จะวิ่งมาหาเรานะและที่สำคัญครับ เราต้องไม่ดูถูกตัวเอง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญอย่าด้อยค่าตัวเองนะครับ เราต้องเชื่อมั่นในคุณค่า เชื่อมั่นในความสามารถและพยายามของเรานะครับ และทำในสิ่งที่เราทำให้ดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าเราจะทำงานทำธุรกิจหรือทำสิ่งใดครับ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น อย่ารู้สึกด้อยเพราะคนที่เหนือกว่านะ อย่าน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะเรายังไม่สามารถทำได้ดีเท่าคนอื่นนะ และอย่าท้อนะครับ เพราะมองว่าตัวเอง ยังไม่ประสบ ยังไม่ประสบความสำเร็จหรือคนอื่นประสบความสำเร็จมากกว่าครับ เพราะเส้นทางของใครก็เป็นเส้นทางของคนนั้นนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับ อย่าไปเปรียบเทียบกันนะครับ และเส้นทางของเรามันก็เป็นของเรานะครับ ไม่มีใครสามารถที่จะกำหนดสิ่งที่เราสามารถทำได้ครับ หรือสิ่งที่เราเป็นครับ และได้ในชีวิตที่เราเลือกของเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับ อย่าด้อยค่าตัวเอง แต่ละคนมีคุณค่าของตัวเองและเหมาะสมที่จะประสบความสำเร็จ ในแบบของตัวเองนะครับ ข้อคิดที่สามนะครับที่คุณบิลเกตได้ให้มุมมองเอาไว้นะครับ เขาบอกไว้ว่าอย่างนี้ครับ ให้จดจำบทเรียนแห่งความล้มเหลวนะฮะ ความสำเร็จก็คือสิ่งที่เราทุกคนต้องการนะครับ ดังนั้นครับจึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะ ถ้าเราต้องต่อสู้มากมายเพื่อให้ประสบความสำเร็จครับ แล้วเราจะรู้สึกยินดีแล้วก็ภูมิใจและมีความสุขกับสิ่งนั้นนะครับ กับการชื่นชมนะในความสำเร็จของตัวเอง คือส่วนหนึ่งของการสร้างพลังให้กับตัวเองครับ มันก็เป็นสิ่งจำเป็นนะที่เราจะต้องฉลองนะ แล้วก็ให้กับความสำเร็จแม้เพียงเล็กๆน้อยๆของตัวเองนะครับ เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของพลังที่จะทำให้เราสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นได้นะครับ เพียงครับนะเพียงแต่นะครับในขณะที่เราประสบความสำเร็จครับในทุกๆครั้งครับ เราต้องนะเราต้องอย่าลืมนะครับว่าความล้มเหลวที่ผ่านมานะครับ เพราะแม้ว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนะครับ แต่มันจะมีค่ามากครับ ถ้าเราได้เรียนรู้และจดจำมันไว้เป็นบทเรียนสอนตัวเราเองนะครับ บนเส้นทางที่เราจะเดินไปข้างหน้านะครับ แม้ในวันที่เราประสบความสำเร็จครับ เราก็พร้อมยอมรับกับความล้มเหลวได้มากขึ้นนะครับ แต่จะคงดีกว่าครับ ถ้าเราไม่ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ โดยเฉพาะ อย่างยิ่งนะครับ เราได้เรียนรู้นะครับ บทเรียนจากความล้มเหลวนั้นมีค่ามากนะครับ สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จนะ พวกเขาไม่ได้จดจ่อกับความสำเร็จที่ได้รับมากเท่ากับความล้มเหลวที่ผ่านมาครับ คนเหล่านั้นครับชอบก้าวข้ามนะครับ ชอบก้าวพลาดในสิ่งใหม่นะครับ ไม่ได้ก้าวพลาดสิ่งเดิมนะครับ เพราะการล้มเหลวในสิ่งที่ไม่เคยเรียนรู้นะครับ คือการก้าวหน้าก้าวไปข้างหน้านะครับ แต่การล้มเหลวในสิ่งที่เราได้ทำไปแล้วนะครับ นั่นก็คือเป็นการถดถอยนั่นเอง เพราะฉะนั้นครับ จงเรียนรู้นะครับ จากความล้มเหลวนะครับ เอาบทเรียนจากความล้มเหลวนะ มาเป็นเชื้อเพลิง มาเป็นบันไดสู่ความสำเร็จนะฮะ และนี่ก็คือ สาม ความคิดสู่ความร่ำรวยและความสำเร็จนะ จากคุณบิล เกตส์ผู้ก่อตั้ง Microsoft นะครับ จากหนังสือที่มีชื่อว่าความคิดของคนเก่งที่สุดในโลกนะ ยังมีคนเก่งๆอีกหลายๆท่านนะครับ ที่อยากจะ มาแนะนำให้กับทุกท่านได้ไปลองซื้อหามาอ่านนะครับ ไม่ว่าจะคุณสตีฟ จ็อบส์นะครับ คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ คุณโดนัลด์ทรัมป์นะฮะ คุณโรเบิร์ต ทิโยสกินะ คุณชีฮาฟเอเกอร์นะครับ คุณโทนี่โรบิน แล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ ก็ลองไปหาซื้อหนังสือเล่มนี้ดูได้นะครับ สำหรับขโมยความคิดของคนเก่งที่สุดในโลกนะครับ ตามลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ และช่อง Invest Tomorrow ครับ ก็จะเป็นแหล่งให้ข้อมูลความรู้นะครับ เรื่องของการลงทุนการพัฒนาตัวเอง เรื่องทางด้านการเงินครับ เพื่อพวกเราครับจะได้มีโอกาสที่ดีนะ ทางด้านการเงิน ทางด้านฐานะ ทางด้านรายได้นะครับ ไปด้วยกันนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ เราจะได้ร่ำรวยไปด้วยกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ